สวัสดีครับคุณผู้ชมครับผม P.Pattaya นะครับ เช้านี้วันนี้ผมมีอะไรเด็ดๆมาฝากคุณผู้ชมอีกเช่นเคยครับ คุณผู้ชมดูแล้วคิดว่าเป็นอะไรครับให้ถ่ายครับ
อืม
อันนี้เป็นหัวปลีนะครับคุณผู้ชมครับ ปลีกล้วยจากหน้าบ้านผมนี่เองนะฮะก็กล้วยหน้าบ้านออกหวีก็พอดีออก5หวีฮะวันนี้ออก5หวีฮะไม่ได้ใบอะไรนะฮะ แล้วก็ตอนนี้ก็จะเอามายำหัวปลีนะครับ ซึ่งยำนี้ก็ได้สูตรจากคุณแม่แอ๋วจากพระคนชัยนะฮะเขาให้มานะครับวิธีการขั้นแรกก็คือโดยการเอาหัวปลีเนี่ยแหละฮะมาแช่น้ำมะนาวแล้วก็ใส่เกลือ เพื่อเหตุผลเดียวคือไม่ให้หัวปลีเวลาเราหั่นมันจะได้ไม่ดำนะครับนี่คือเคล็ดลับเล็กๆน้อยๆนะฮะ ได้มาจากแม่แอ๋วนะฮะ ก็ตอนนี้ก็เป็นการช่วงการเตรียมอาหารนะครับคุณผู้ชมครับหัวปลีแช่น้ำมะนาวแล้วก็เกลือนะฮะเพื่อไม่ให้ดำ แล้วก็ต่อจากนั้นก็จะมี ใบสะระแหน่นะครับคุณผู้ชมครับ แล้วเดี๋ยวจะมีหอมกระเทียมจะเจียวให้หอมฟุ้งเลยฮะแล้วก็ที่ขาดไม่ได้ครับส่วนผสมก็คือน้ำพริกเผา ซึ่งผมก็จะใช้น้ำพริกเผาของแม่ประนอมนะครับคุณผู้ชมครับน้ำพริกเผา นะก็จะมีกุ้งแห้งนะฮะชอบเผ็ดหน่อยก็พริกขี้หนูอันนี้กระเทียมเจียวหอมเจียวเจียวไว้แล้วบางส่วนแล้วก็จะเจียวใหม่นะฮะ แล้วก็มีมะนาวเผื่อเราชอบเปรี้ยวๆขาดไม่ได้คือถั่วลิสงนะครับคุณผู้ชมครับ นี่นะครับถั่วลิสง และสิ่งสำคัญที่สุดก็จะมี เราจะใส่อะไรบ้างก็ผมจะใส่ไปเก้ไก่นะฮะตอนนี้ ไก่ย่างฮะไก่ย่างเขาบอกฉีกนะต้องฉีกนะฮะ มันถึงจะเข้าสัดส่วนนะฮะไก่ย่างนี่ก็หนึ่งไม้ นี่เป็นช่วงเตรียมของนะครับคุณผู้ชมครับยำหัวปลีนะครับ เดี๋ยวช่วงยำเดี๋ยวผมจะ นำวิธีการยำมาฝากคุณผู้ชมนะครับรับรองครับวันนี้
ต้องทาสีไอ้
อร่อยเหาะครับสวัสดีนะครับ